สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGGY Channel วันนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำขนมปุยฝ้ายนมสดกันครับ ซึ่งเป็นขนมยอดนิยมที่ใช้ในการไหว้ในเทศกาลตรุษจีนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับ โดยเราจะเริ่มต้นจากการร่อนแป้งครับ วันนี้ผมใช้แป้งเค้ก 200 กรัมครับ ผงฟู 1 ช้อนชาครับ จากนั้นเราก็จะร่อนแป้งลงในโถผสมครับ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลทราย 175 กรัมครับ แล้วตามด้วยไข่ไก่เบอร์ 2 1 ฟองครับ นมสดแช่เย็น 200 กรัมครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เติมกลิ่นที่เพื่อนๆชอบได้เลยครับ วันนี้ผมใช้เป็นกลิ่นมะลิเศษ1/4ช้อนชาครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาว 1 ช้อนชาครับ ก่อนที่เราจะเปิดเครื่องตีผมจะใช้หัวตะกร้อค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายครับ และสุดท้ายผมจะปาด SP ทั้งหมด 8 กรัมไว้ที่ปลายหัวตะกร้อครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถเปิดเครื่องตีได้เลยครับ โดยเราจะใช้เวลาตีทั้งหมดประมาณ 10 นาทีครับ รอบแรกเราจะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดสูงสุดครับ ใช้เวลาตีประมาณ 4 นาทีครับ เมื่อเราตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วปิดเครื่องครับ ปาดขอบอ่างและก้นอ่างให้ทั่วครับ เพื่อเป็นการเช็คว่าไม่มีเศษแป้งและเศษน้ำตาลติดอยู่ที่ขอบอ่างครับ เพราะบางทีหัวตีเราอาจจะตีไม่ถึงก้นครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่ออีก 4 นาทีครับ ด้วยสปีดสูงสุดเหมือนเดิมครับ พอครบเวลาเรียบร้อยแล้วปิดเครื่องปาดอ่างอีกรอบครับ ต่อไปเราก็จะตีต่อด้วยสปีดต่ำสุดครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครับ รอบนี้เป็นการตีตัดฟองอากาศครับผมและทำให้เนื้อปุยฝ้ายของเรามีความเนียนยิ่งขึ้นด้วยครับ เมื่อตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วปิดเครื่องและปาดอ่างอีก1รอบครับ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่พิมพ์กันเลยครับ แต่วันนี้ผมจะแบ่งเนื้อปุยฝ้ายสีขาวตักใส่ถุงบีบ1ถุงครับ แต่ผมจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ กะประมาณเอาประมาณนี้ครับ แล้วเพื่อนๆก็หายางมัดถุงบีบไว้ให้เรียบร้อยแล้วพักเอาไว้ก่อนครับ ต่อไปเราก็จะมาผสมสีขนมปุยฝ้ายตามชอบครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นสีส้มครับ แล้วเราก็จะใช้ไม้พายคนผสมสีให้เข้ากันดีกับเนื้อขนมปุยฝ้ายครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ทำลวดลายให้กับขนมปุยฝ้ายของเราก็สามารถนำเนื้อปุยฝ้ายเทใส่พิมพ์แล้วนำไปนึ่งได้เลยครับ แต่วันนี้ผมจะมาตกแต่งให้ขนมปุยฝ้ายของเรานิดหน่อยครับ วันนี้ผมใช้เป็นถ้วยจีบกระดาษสีขาวเบอร์ 3219 ครับ โดยเราจะใส่เนื้อขนมปุยฝ้ายสีส้มลงไปก่อนให้เกือบเต็มพิมพ์ครับ จากนั้นผมก็จะบีบเนื้อปุยฝ้ายสีขาวครับ ทับลงบนเนื้อปุยฝ้ายสีส้มครับ และขั้นตอนต่อไปเพื่อให้ปุยฝ้ายของเรานึ่งออกมาแล้วแตกสวยงามเป็น4แฉกครับ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันครับ จุ่มน้ำมะนาว แล้วก็กรีดหน้าปุยฝ้ายของเราให้เป็น4แฉกแบบนี้ครับ จากที่ผมทำปุยฝ้ายมาหลายครั้งเหมือนกันครับ วิธีนี้ก็ช่วยให้ปุยฝ้ายของเราแตกสวยงามเป็น4แฉกครับ แต่ก็อาจจะมีบางชิ้นแตกเป็น3แฉกบ้างครับ ค่อนข้างที่จะเป็นขนมที่วัดดวงพอสมควรครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาวาดลายกันครับ วันนี้ผมจะทำเป็นลายลูกส้มครับ โดยใช้เนื้อปุยฝ้ายสีส้มครับ มาจุดเป็นวงกลมให้เป็นลูกส้มครับ ขนมปุยฝ้ายของเราจะออกมาเป็นลายลูกส้มหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเติมสีเขียวเพื่อให้เป็นใบส้มกันครับ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันจุ่มสีเขียวครับ แล้วก็ค่อยมาวาดให้เป็นใบส้มครับวิธีการทำขนมปุยฝ้ายไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่ามันจะยากตรงการวาดลายตกแต่งขนมปุยฝ้ายของเราให้สวยงามนี่แหละครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ถนัดผมแนะนำข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยครับ ตักใส่ถ้วยแล้วก็นำไปนึ่งได้เลยครับ ออกมารสชาติอร่อยและสวยงามเหมือนกันครับ ก่อนที่เราจะนำขนมปุยฝ้ายไปนึ่งครับ เราจะต้องต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อนครับ ขั้นตอนนี้เปิดไฟแรงได้เลยครับ พอน้ำของเราเดือดเราก็จะนำปุยฝ้ายลงมานึ่งได้เลยครับสำหรับฝาหม้อผมแนะนำให้หาผ้าขาวบางมาคลุมฝาหม้อให้เรียบร้อยครับ เพื่อป้องกันหยดน้ำหยดลงหน้าขนมของเราครับ เมื่อเราปิดฝาหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เพื่อนๆนับในใจ 1-10 ครับ จากนั้นเราจะเบาไฟลงเป็นไฟกลางครับ แล้วนึ่งต่ออีกประมาณ 15 นาทีครับ ตอนนี้ผมนึ่งจนครบเวลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดฝาหม้อเพื่อดูหน้าขนมของเรากันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับขนมปุยฝ้ายของผมในวันนี้หน้าแตกสวยงามครับจากนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆนำขนมออกจากพิมพ์ทันทีครับ ถ้าเราพักทิ้งไว้นานจะทำให้ก้นขนมของเราแฉะครับ แล้วเราก็จะพักขนมปุยฝ้ายไว้ให้จนเย็นสนิทครับ จากนั้นเราก็เก็บใส่กล่องไว้ได้เลยครับ สำหรับขนมปุยฝ้ายนมสดของผมรอบนี้ครับ หน้าตาก็ถือว่าเป็นที่พึงพอใจครับ แต่ว่าลายลูกส้มของเราก็อาจจะเป็นลูกส้มบ้างไม่เป็นลูกส้มบ้างครับ อายุของขนมปุยฝ้ายครับจะอยู่ได้ประมาณ 2 วันนอกตู้เย็นครับแต่ถ้าเพื่อนๆทิ้งขนมไว้ข้างนอกโดยไม่ใส่กล่องครับ หน้าขนมของเราก็จะแห้งและแข็งครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมด้านในกันครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนครับ อย่างแรกที่ผมสัมผัสได้เลยก็จะมีความหอมของกลิ่นมะลิอ่อนๆครับ แล้วก็ยังมีความนุ่มอีกด้วยครับ สำหรับกลิ่นนะครับ เพื่อนๆสามารถปรับเป็นกลิ่นที่เราชอบได้ครับ เช่นกลิ่นวานิลากลิ่นใบเตย กลิ่นส้ม สามารถเลือกตามชอบได้เลยครับ สำหรับเนื้อขนมด้านในก็จะมีความเนียนและนุ่มประมาณนี้ครับถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ